Quanti, guarda, Ambra.
สวัสดีค่ะ พบกับแม่มิ้วอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่มิ้วจะพามาเก็บมะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศมีพันธุ์สีเหลืองแล้วก็พันธุ์สีแดงนะคะ ที่แม่มิ้วปลูกไว้ค่ะ ตอนนี้เป็นพันธุ์กลมนะคะ แม่มิ้วปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ปลูกแบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ไม่ใส่สารเคมีนะคะ ปลูกธรรมชาติค่ะ สามารถเก็บกินได้เลยค่ะ ไม่พ่นยาฆ่าแมลงค่ะ เด็กๆสามารถเก็บกินได้เลยค่ะ เด็กๆชอบมากเลยค่ะ วันนี้แม่มิ้วก็พาเด็กๆมาเก็บนะคะ ลูกสาวชอบมากเลยค่ะ พันธุ์กลม เขาบอกว่าเหมือนเชอรี่ค่ะ รสชาติก็อร่อยมากเลยค่ะ มะเขือเทศพันธุ์นี้ มะเขือเทศพันธุ์กลมเนี่ยนะคะ แม่มิ้วปลูกเองนะคะ เพาะเมล็ดเองค่ะ เพาะเมล็ดก็ไม่ยากนะคะ เราก็เอามะเขือเทศที่สุกเต็มที่แล้วนะคะ ไปใส่กระถาง แล้วพอขึ้นเป็นต้นอ่อนเราก็นำมาปลูกค่ะ ต้นกล้าจะแข็งแรงมากเลยค่ะ ปีนี้แม่มิ้วได้ผลผลิต
Prendo così?
มะเขือเทศลูก
Sì, senza ciuffi va bene.
เล็กเยอะมากเลยค่ะ เก็บไว้กินในช่วงหน้าหนาวนะคะ เพราะว่าที่อิตาลีนะคะ หน้าหนาวก็จะมีอากาศหนาวมากเลย ค่ะ
Anche senza, guarda, senza ciuffi. Lo vedete vicino a tua faccia?
Così.
Dai, prendi.
Lo puoi bene? Questo.
ช่วงเวลาปลูกของมะเขือเทศนะคะ แม่มิ้วจะปลูกช่วงเดือนมีนานะคะ มีนาเมษานะคะ
Prendo il cestino
มะเขือเทศก็จะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ
e portarlo
เพราะว่าอากาศที่อิตาลีนะคะ
Oh, quanti pomodorini.
ช่วง มีนาเมษาอากาศ
Guarda anche
จะไม่ค่อยหนาวมากค่ะ
questo è un un po'.
กำลังจะเข้าช่วงหน้าร้อนนะคะ
Ciao ciao pomodorino.
มะเขือเทศก็จะออกดีมากเลยค่ะ สามารถปลูกในช่วงนี้ได้เลยค่ะ
Anche senza ciuffi fa niente.
Oh, questo è il più difficile. Ecco. Perché buchi i pomodori?
ส่วนตรงนี้ก็เป็นมะเขือเทศพันธุ์ราชินีนะคะ เป็นทรงยาวค่ะ มีทั้งสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ ตัวนี้ก็แม่มิ้วก็เพาะเมล็ดเองนะคะ เพาะต้นกล้าเองค่ะ ไม่ต้องซื้อเมล็ดนะ
Meno male che io l'ho trovato se no bucava il pomodoro.
คะเพียงแค่เรามีมะเขือเทศสดนะคะ เราก็ไปใส่กระถางไว้พอต้น มะเขือเทศ
Guarda, questi sono i fiori gialli.
เป็นต้นอ่อนขึ้นมา
La prendo io, dai.
เราก็นำ มาปลูกค่ะ
Prendi il cestino.
แล้วผลผลิตเราจะได้เยอะมากเลยค่ะ
<laughs>
แล้วต้นกล้าก็แข็งแรงมากเลยค่ะ
Col ciuffito.
เห็นไหมคะ
Senza ciuffi.
พันธุ์สีเหลืองนะคะ อร่อย มากเลยค่ะสีเหลือง
Ma io li prendo col ciuffo.
จะไม่ เปรี้ยว
Si può
Come vuoi.
มากค่ะ ออกหวานๆ
prendere anche col ciuffo.
อมเปรี้ยวนิดนึงค่ะ
Guarda, dai,
เนี่ยค่ะ
mettila.
Perché io ho fatto la pizza con i datterini gialli e Anche i gialli, mamma.
Mhm, anche gialli, sì.
Anche i.
Rosso anche. Bravo.
Ok, rosso. Ecco.
Mhm.
Anche rosse.
Sì, anche rossi, sì.
Ah. Anche i rosso.
Sì, ma quello lì non è rosso. Prendi il rosso, guarda qua, quanti. Prendi tutti, crappano.
Io.
Stacca tutte. Ecco.
Mm.
<laughs> Tadam!
Attenti.
Vedere?
Tata.
เมื่อเวลาผ่านไปนะคะ เราเก็บผลผลิตมะเขือเทศได้เยอะแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดนะคะ ตัดต้นมะเขือเทศค่ะ ถ้าเราตัดต้นมะเขือเทศนะคะ ไม่ต้องตัดให้หมดนะคะ ตัดแค่ครึ่งเดียว แล้วมะเขือเทศก็จะแตกยอดมาอีกค่ะ แต่ว่าแม่มิ้วตัดช้าเกินไปค่ะ ปีนี้ พอแม่มิ้วตัดปุ๊บ อากาศก็หนาวค่ะ มะเขือเทศก็ออกไม่ทันนะคะ แม่มิ้วก็ตัดมะเขือเทศมาให้ไก่กินค่ะ ไก่ชอบมากเลยค่ะ ไก่ชอบจิกกิน กินทั้งใบ กินทั้งผลผลิตมะเขือเทศ กินทั้งหมดเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปของแม่มิ้วนะคะ กดแชร์ได้เลยค่ะ หรือว่ากดไลค์หรือกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของแม่มิ้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Io faccio una zucca.